ก็สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะ กับบ่าว Hin Channel เนาะครับ มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเนาะครับ ในป่าเนาะครับเนาะ
นี่พี่น้อง เห็ดเขาไข่เนาะครับเนาะ ดอกบักงามเลยครับเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะครับ ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงพี่น้อง โอ้ ดอกงามคัก เบิ่งพี่น้อง เห็ดเขาไข่เนาะครับเนาะ นี่ ทางเหนือก็สิเอิ้นเห็ดหลุมนะครับ นี่ก็อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่นะครับ แต่ก็บานแน่แล้วเนาะ แต่ก็เขายังดอกแข็งอยู่เนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้เฒ่านะครับ นี่ก็เป็นเห็ดเขาไข่ขาวนะครับเนาะ นี่ดอกเขาสิดอกเป็นสีขาวๆ นะครับ นี่ ถ้าดมเบิ่งกลิ่นเขาสิหอมนะครับ นี่ก็เป็นเห็ดเขาไข่อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ พี่น้อง นี่เป็นเห็ดเขาไข่เขียวนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งได้นะครับ นี่ เห็ดเขาไข่เขียว หน้าตาเขาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับ เห็ดเขาไข่เขียวนี่ นี่ อันนี้ก็ดอกบานเนาะครับ ก็บ่ทันได้เฒ่านะครับ นี่ นี่เป็นเห็ดเขาไข่เขียวนะครับ นี่ นี่ก็เป็นดอกจูมนะครับ ดอกจูมเห็ดเขาไข่เขียวนะครับ นี่ดอกเขาสีเขียวนะครับ แต่เขายังจูมอยู่นะครับเนาะ อีกจักหน่อยก็บานนี่ โอ้ อันนี้พ้อเป็นป่าเลยพี่น้อง เบิ่ง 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 เป็นเห็ดเขาไข่จูมนะครับ นี่ เห็ดเขาไข่เขียวนะครับ นี่ มีแต่ดอกจุ่มๆ นะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เป็นไงครับ นี่ ดอกจูมนะครับ นี่ เห็ดเขาไข่เขียว เป็นไงพี่น้อง โอ้ แต่ดอกงามๆ นะครับเนาะ นี่ก็อีก โอ้ย อันนี้เห็ดเขาไข่ขาวเนาะครับเนาะ แต่ว่าดอกบานเนาะ เฒ่าแน่แหละจักหน่อย นี่ก็เป็นเห็ดเขาไข่เขียวนะครับ ดอกจูมนะครับ นี่ผมสิค่อยแกะเอานะครับเนาะ นี่ มีแต่ดอกจุ่มๆ นะครับ สิแกะเอาไปก่อน ดอกนี้เขาก็ขึ้นบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่ แต่ก็เดี๋ยวเราไปล้างเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เห็ดเขาไข่เขียว
นี่ก็เป็นเห็ดเขาไข่เขียวนะครับ อีกดอกหนึ่งเนาะ นี่ โอ้ นี่ แต่ดอกงามๆ นะพี่น้อง เห็ดเขาไข่เขียวเบิ่งเด้อ นี่แต่ดอกจุ่มๆ นะครับ นี่ อีกสองดอกนะครับ ก็บ่ได้ถือว่าน้อยเนาะครับ แต่ว่าดอกส่ำนี้นะครับ แซ่บเนาะครับ เห็ดเขาไข่ดอกจุ่มๆ นะครับ นี่ เห็ดเขาไข่ เห็ดเขาไข่ดอกน้อยๆ เนาะครับเนาะ แต่ก็บ่ได้ถึงว่ากับน้อยแฮงเนาะครับ ส่ำนี้เราก็ต้องเอานะครับเนาะ คันผ่านมื้อนี้ไปเขาก็สิกลายเป็นดอกบานเนาะครับ นี่เนาะครับ เบิ่งพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ก็มีแต่ดอกจุ่มๆ เนาะครับเนาะ เห็ดเขาไคเนาะครับ ช่วงนี้ดินก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ฝนบ่ตก นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ เห็ดเขาไคนะครับ มีแต่ดอกจุ่มๆ นะครับ นี่ เป็นไงพี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดเขาไคขาวเนาะครับเนาะ นี่ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเฮ็ดเนาะครับเนาะ นี่เฮาตัดให้มันมีเชื้อเห็ดคือเก่านะครับ นี่ เห็ดเขาไคขาวนะครับ นี่ โอ้ อันนี้อีก พี่น้อง เห็ด โอ้ย เห็ดเขาไคขาวเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งดอกเขาเนาะครับ นี่ ดอกแก่แล้วเนาะครับเนาะ นี่ แต่ก็ดอกยังแข็งอยู่นะครับ และถือว่าได้เนาะครับเนาะ นี่ เห็ดเขาไคขาวนะครับ ดอกใหญ่นะพี่น้อง นี่ก็มี อันนี้ดอกจูมเนาะพี่น้องเนาะ ดอกจูมเฮาก็สิเอาไปล้างเนาะครับเนาะ ล้างทำความสะอาด เอาไปเสียบไม้นะครับ เฮ็ดน้ำพริกเห็ดตะไคร้นะครับ แซ่บๆ เนาะครับเนาะ นี่เบิ่งพี่น้อง ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง
นี่ก็เป็นเห็ดน้ำหมากนะครับเนาะ เห็ดแดงนะครับเนาะ นี่ ดอกก็กำลังงามนะครับเนาะ ก็เอาเบิดละครับ ก็เอาไปแกงพอเฮ็ดกินได้นะครับเนาะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งเนาะครับเนาะ เห็ดน้ำหมากขาแดงเนาะครับเนาะ ก็บ่งามปานใดนะครับ แต่ก็เอาไปแกงได้พอแซ่บๆ เนาะครับ
โอ้ พี่น้อง เบิ่งเด้อ เห็ดตะไคร้เฒ่าเนาะครับเนาะ โอ้ บ่มีผู้ใดพ้อนะครับ เสียดายแฮงอีหลีครับ ตั้งสามสี่ดอกเนาะครับ คันมันได้สามสี่ดอกนี่ก็บ่น้อยแล้วครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ จนเฒ่าแล้วเนาะครับเนาะ บ่มีไผเห็นเนาะครับ นี่ เบิ่งโลด นี่ดอกนี่สภาพดีสุดแล้วครับนี่ โอ้ย เสียดายแฮงพี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคร้ นี่ อันนี้ดอกจูมนะครับ เฮาก็สิได้แต่ดอกจูมนี่แหละครับ โอ้ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งเนาะ อันนี้เห็ดละโงกนะครับ เฒ่าแล้วนะครับเนาะ บ่เอาเนาะ อ๋อ นี่ก็เป็นเห็ดดินใหญ่นะครับเนาะ นี่ดอกขาวๆ นะครับ นี่เป็นเห็ดดินนะครับ นี่ดอกงามๆ เนาะครับ นี่เห็ดดิน หน้าเขาสิเป็นจังซี่เนาะ
ดินใหญ่นะครับเนาะ
เห็ดดินใหญ่ นี่ก็เป็นเห็ดน้ำหมากนะครับ หรือว่าเห็ดแดงนะครับ นี่ก็เฒ่าอยู่แล้วนะครับเนาะ เฮาก็ตัดขาเขาถิ่ม แต่ดอกกินได้นะครับเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดแดงนะครับเนาะ ดอกกำลังน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวผมก็สิเก็บดอกจูมนี้ไปแกงใส่พวกเห็ดอันนี้คือกันนะครับเนาะ เห็ดแดงนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ มีแต่ดอกงามๆ นะครับ ส่ำนี้ก็พอแกงได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเห็ดแดงเนาะครับ นี่ก็เป็น โอ้ นั่นพี่น้อง พ้อแล้ว เห็ดละโงกขาวเนาะครับเนาะ นี่เนาะ นี่พี่น้อง เบิ่งได้นะครับ นี่เห็ดละโงกขาวเนาะ เฮาสิเอาไปแกงนะครับ นี่ เห็ดละโงกขาวนะครับ นี่ ขาเขาดอกก็ประมาณนี้นะครับ เห็ดละโงกขาว นี่ก็เป็นเห็ดละโงกขาวนะครับ เฮาเอาไปแกงนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดดินนะครับนี่ อันนี้กินได้แน่นอนครับ เห็ดดินเนาะ ดอกกำลังน้อยๆ อยู่ครับ นี่เห็ดดิน พอเอาไปแกงนะครับเนาะ อันนี้ นี่ก็เป็นเห็ดดินนะครับ นี่พี่น้อง เห็ดดินกำลังดอกพองามๆ นะครับ นี่
นี่ครับเนาะ อีกดอกหนึ่ง
เบิ่งดินก็แห้งแล้วนะครับเนาะ นี่เห็ดดินนะครับ เอาไปแกงนะครับ มีแต่ดอกงามๆ เนาะพี่น้อง นี่เห็ดดิน
โอ้ เฒ่า
มีแต่เห็ดดินแหละครับพี่น้องอยู่นี่ โอ้ อันนี้ก็สิเฒ่าแหน่จักหน่อยเนาะครับนะ นี่เห็ดดิน
เฒ่า นี่นะครับ
ดอกก็กำลังจุ่มๆ เนาะ อันนี้ดอกจูมเนาะครับ เห็ดดินเนาะ เอาไปแกงนะครับ นี่ ดอกงามๆ นะครับ นี่
กำลังงามๆ เลยครับ ดินนะครับ เบิ่งพี่น้อง กำลังออกเนาะ
มีแต่ดอกงามๆ นะครับเนาะ นี่เห็ดดินเนาะ นี่
ดอกแรกมาครับ
เอาไปแกงนะครับ แซ่บเด้อครับ เห็ดดินพี่น้อง
เห็ดดินนะครับเนาะ
เอาไปแกงเด้อ สุดยอดเลย เห็ดดิน
อีกดอกหนึ่ง
อันนี้เป็นเห็ดเผิ้ง
เป็นเห็ดเผิ้ง
นกยูงนะครับ นี่
ถ้า
อันนี้แกงแซ่บนะครับ เห็ดเผิ้งนกยูง
กินได้นะครับเนาะ เห็ดชนิดนี้เนาะ
นี่เห็ดเผิ้งนกยูงแกงแซ่บนะครับ
ผมสิเอาให้เบิ่งเนาะ
เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดที่แบบแกงแล้วหวานอีหลีครับนะ หายากแฮง เห็ดเผิ้งนกยูง นี่ สุดยอดเลย
นี่นะครับ ท้องเขาสิเป็น
แต่ได้ดอกเดียวนะครับเนาะ ก็บ่ทันได้เฒ่านะครับ
อันนี้ดอกเขาเริ่มจะมีอายุแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นเห็ด
คันผู้ใดเบิ่งบ่เป็นก็สิเป็น
เห็ดเผิ้ง
เห็ดตายเบี้ยเนาะครับ อันนี้บ่แม่นนะครับ เห็ดเผิ้งนะครับ
นี่พี่น้อง
เห็ดเผิ้ง เบิ่งได้นะครับเนาะ
นี่ แกงแซ่บเนาะครับเนาะ เห็ดเผิ้งนกยูง
ครับ นี่คือเห็ดเผิ้งนกยูง
นะครับ สิหาเบิ่งหมู่นะครับ ว่าสิมีอีกบ่
นี่นะครับเนาะ ผลงานนะครับ ไหนพี่น้อง มีแต่เห็ดไข่นะครับเนาะ กะเป็นไงครับพี่น้อง ได้เต็มกะต่านะครับเนาะ นี่ มีแต่เห็ดเขาไข่เนาะครับเนาะ เห็ดทางเหนือเขาก็จะเอิ้นเห็ดหลุมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube Hin Channel นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ